ท่องเที่ยวจ้า ของเยอะมากเลย กล้วยจะกล้วย เครือนี้หนึ่งร้อยบาทนะคะ เครือนี้เจ็ดสิบบาทจะโอ้โห ร้อยห้า โอ้สอนกล้วยพี่น้องเลย เครือนี้สองร้อยนะคะ พามาชมตลาดท่าเดือจ้า ที่ตลาดห้วยเดือนะจ๊ะ ตัวมิ่ม จะคล้ายๆผึ้ง เป็นบาง ธรรมชาตินะคะจากธรรมชาติจ้า ท่าเรือจ้าหนองบัวลำพู
พอแล้วเราก็ครึ่งโล
ตลาดอาหารอีสานจ้า
อันนี้เป็นแล้วอันนี้ก็น่าจะเป็น
อันนี้ปลาแห้งมัดจากบาทนี่ปลาแห้งน่ะ
มันอร่อยครับผม
ปลาอีหยัง
มันอร่อยนี่ครับ มันเป็นตัวตัวนี้
ปลายังจ้ะเนี่ย
ปลากดย่างครับผม
เอาปลากดย่าง
เนี่ย
อุ้ยมัดละร้อยจะปลากดย่างจ้าดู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  แต่สะออน
นี่นะครับเพื่อนอร่อยงาม พอดีครับผม เจออะไรกับสุภาพแซ่อันจะเป็นยิ่งกับสุดท้ายเกิดแห่งครับ
อืม มีพวงละหนึ่งร้อยนะคะ
อันนี้ของกุ้งมีบาทไม่เห็นนะครับ
กลุ่มแม่บ้านทำเองจ้า
อันนี้มันร้อยเดียวครับมันก็ดีอันนี้มันจะเป็นสองขีดกว่า
หนึ่งร้อยบาทจ้ะหนึ่งหนึ่งพวง
อันนี้เป็นยังไง อันนี้ก็ทุ่งละร้อยมันจะซ้ำกันครับสองถุงกันจะซ้ำ
แล้วปลาแห้งเลยล่ะ
ไปแห่งก็พวกละร้อยครับพี่
นี่ส้มปลากายจะส้มปลากายอัน
อันนี้พวกละร้อยครับนี่พวกละร้อย
สามถุงห้าสิบบาทจ้า
อันนั้นสมปลาขาวหน่อยนะครับ สมปลาขาวหน่อยปลาขาวสวย
นี่ปลาตะเพียนร้อยสามสิบ
นัวดีนะครับผมพวกละร้อยครับเบิ้ลหน่อยครับร้อยหนึ่งคุณมีบาทไม่ใช่ครับ มาหมองเดียวกันหมดเลยครับนี่
อันนี้ภาพยนตร์ใช่ไหมเนี่ย
ครับผม ครับผมด้วยกันหนึ่งร้อยเดียวครับอันนี้เป็นเป็นปรากฏอย่าง
ผมแม่บ้านทำเองจ้า ตลาดท่าเรือหนองบัวลำพูค่ะ ถุงละจักบาทเนาะห้าสิบโอ้คน ห้าสิบบาทจะหน่อไม้ ตลาดอาหารอีสานนะคะที่ท่าเรือจ้า ใหญ่มากใหญ่มาก ปลาแดกปลาแดกปลาแดกนี่หน่อไม้ดอง ที่ตลาดท่าเรือนะคะใครสนใจมาค่ะ อืม
ฟักทองค่ะ
ทอง
เส้นเผือกเส้น
ไม่เผือกเนาะ อันนี้ ถุงละจักบาทค่ะ
อันนี้ยี่สิบบาทสามอย่างห้าสิบห้ากันได้ค่ะ
สามอย่างห้าสิบนะคะที่ตลาดท่าเรือจ้าจังหวัดอุดรนะคะ
หนองบัวลำพู
หนองบัวลำพูเนาะ
จ้า
เป็นจังหวัดหนองบัวลำพูบ่
ค่ะ
โอ้ยอันนี้สิบห้าบาทจ้าเดี๋ยวจ่ายตังค์นะจ้า